ฮัลโหล หลังจากไป ถ่ายคลิปนะคะ เที่ยวย่างกุ้งนะคะ ก็คือแบบกลับมาเหนื่อยๆหิวข้าวเนาะเราก็เลยสั่งอาหารพม่ามากินกันนะคะ มาดูกันว่า มันเป็นอะไรบ้าง นี่น้องไม่เคยเห็นเลยนะคะ คือ มันมีหลากหลายอย่างอะคือป่าแสก็คือแบบ เราห่อมาเราห่อ <laughs> ป่าแสนะคะ คือ เนี่ยมันเป็นเนื้อไก่แซ่บนะคะ เขาบอกว่าเนื้อไก่แซ่บหน้าตาจะเป็นแบบนี้เขาใส่ถุงให้นะแบบนี้เอง แล้วก็ ส่วนอันนี้ละแพตตกนี่ก็เคยกินอยู่ เพราะว่าเรากลัวกินอาหารพม่าไม่ได้นะคะ ก็เลยสั่งละแพตตกมานะคะ วันนี้อันนี้ก็ชื่นชอบอยู่แล้ว ส่วนอันนี้ไม่เคยเห็นเลย มันคืออะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยมันเหลืองๆแล้วก็ น้องสั่งอย่างเขาให้อีกอย่างอ่ะ คือน้องสั่งมันเป็นข้าวโพดนะคะ ที่น้องสั่งอ่ะ แล้วเขาให้อันนี้มา น้องก็เลยแบบ มันคืออะไรไม่รู้เนี่ยมันมีผักอันเหม็นๆนี่ด้วย
มันอาจจะ <laughs> ปากลา
ผักลานะคะ
เอ้ยมันอาจจะเป็นข้าวโพดปั่นก็ได้
ไม่ใช่ เอามันมีสองถ้วยสองจานเนี่ย แล้วก็
อ๋อ
อันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนี้จะเป็นแบบ อาหารพม่าเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นเนื้อหมูแล้วก็มันข้นๆแบบนี้มันเขาใส่อะไรบ้างไม่รู้เนาะ อันนี้ นะ มันเป็นอาหารพม่าเลย อันนี้ก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ เขาขายที่ในเมืองคือแบบเราซื้อกินตลอด มันลองมากินที่พม่านะคะ มันจะเหมือนกันไหมเนาะ โอเค คือตอนเนี้ยเราสั่งของกินมาแบบแปลกหูแปลกตานะคะ ก็เลยลองมากินดูนะ อันนี้คืออาหารพม่ามันจะแบบว่าถ้ากินแบบว่ารวมๆกันอะแบบผสมแบบให้เข้าๆกันอะแบบเราใส่ทุกอย่าง เช่นเหมือนใส่ทุกอย่างในนี้ที่เราสั่งมาแบบเนี้ย เราใส่แบบ โอ๊ยไม่ใช่ ใส่แบบเป็นรวมๆกันอะทุกคน มันก็จะกิน รสชาติเป็นอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ถ้ามาพม่านี่ต้องทำแบบนี้นะ ถ้าสั่งของกินพม่ามาเนี่ย เราต้องรวมๆกันแบบนี้ แล้วก็ กินนะคะ นี่ แบบนี้ รสชาติมันจะอร่อยมากเลยอะนะ ถ้าเรากินแบบ อันนี้คำหนึ่งนั้นคำหนึ่งมันจะแบบ เราไม่เคยกินไง มันก็จะไม่ถูกปากไง พอแบบรวมๆแบบนี้มันคือเข้ากันมากนะคะ นี่รวมให้เข้ากันประมาณนี้เนาะ แล้วก็กิน ดูนะคะ อร่อย อร่อยแบบถูกปาก อันนี้มันจะถ้ากินอย่างเดียวเนี่ย ถ้ากินอย่างเดียวนะ ไม่กินกับ ไม่รวมอย่างอื่นนะ มันจะเหมือนฝาดฝาดแบบฝาดฝาดลิ้นอะ มันยังไงก็ไม่รู้ กลิ่นมันก็ เหมือนถั่วเหลืองอะ นิดนึง มันน่าจะเป็นถั่วเหลืองแหละน้องคิดว่านะ แล้วก็มันน่าจะปั่นแล้วก็ไปผัดหรือเปล่าประมาณนี้ นี่ก็ถ้ากินอย่างเดียวคือแบบไม่ชอบนะคะ ถ้ารวมกันแบบนี้คือแบบโอ้โหคือใช่มันคือใช่เลยอ่ะ แพงมากทุกคน200 บาท เกือบ200 บาทเพราะว่า 9,000 จานเนาะ เกือบ200 บาทอะ น้องคิดว่ามันจะแบบว่าประมาณ 5,000 จาน100 บาทเอง คือนี่มันก็แพงนะที่ย่างกุ้งมันแพงมากเลยเราคิดว่ามัน ราคาของกินไม่แพงนะ เราคิดว่าจะเหมือนแบบ ทั่วไปเหมือนเชียงตุงอะที่ไหนได้มันแพงกว่าท่าขี้เหล็กอีก อันนี้คือแปลกใจเพราะว่าวันก่อนเคยไปกิน ที่ในตลาดคิดว่า ในตลาดนั้นแพงเองนะคะพอมากิน ข้างๆนี้ก็คือแบบแพงจริงแพงจริงอันนี้ไม่ได้โม้นะแพงจริง ออกเดินทางต่ออีกที่แล้วนะคะ เราไปเจอกันนะคะนี่ เขามารับแล้ว ตอนนี้สามพี่น้องจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนั่นก็คือ ประเทศไทย let's go <laughs> เฮ้ยจริงเหรอน้องฟองโกหกหรือเปล่า คือ เขาบอกว่าเดินทาง ไปเที่ยวประเทศไทยได้แล้วเนาะ นี่ก็แบบว่าเขาเปิดนานแล้วเปิดรับนักท่องเที่ยวนานแล้วประเทศไทย แต่น้องได้ยินข่าวมาเมื่อวานนะคะ ตั้งนานแล้วนะคะเขาบอกว่าเมื่อวานวันที่15นะคะ ย่างกุ้งเนี่ยเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวได้แล้วนะคะได้ยินข่าวมา คือนี่จะเป็นข่าวปลอมหรือว่าข่าวจริงอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็แบบว่า มาดูกันนะคะว่าสามพี่น้องจะเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยจริงหรือไม่หรือว่าปลอมหรือว่าจริงนั่นก็คือต้องลุ้นตามไป ด้วยกันนะคะตอนนี้ก็แบบ มานั่งรอเครื่องบินค่ะ แถม นี่สนามบินย่างกุ้งนะคะ ยังใหญ่อะค่ะ เห็นไหมเห็นเครื่องบินไหม เดี๋ยวจะตกเครื่อง ไปกัน Let's go เจอกันที่นั่นนะคะ มาถึงประเทศไทยแล้ว ซะที่ไหนตาน้องฟองทำให้ทุกคน ตกใจไปหมดเลยอ่ะอันนักท่องเที่ยวต่างประเทศน่าจะเข้ามาได้นะเมื่อกี้เห็นเครื่องบินจีนลงนะคะอันนี้ก็แบบว่าน่าจะได้จริงอ่ะน่าจะเป็นข่าวจริงอ่ะน้องคิดว่านะ อ่ะก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อีกเมืองหนึ่งนะคะก็จะเป็นแดนดอยมิวนะคะแดนดอยเมืองแดนดอยนะคะก็ มาดูกันนะคะ สามพี่น้องจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะเดี๋ยว โรงแรมจะมารับนะคะโรงแรมจะมารับไม่ใช่ คนที่โรงแรมจะมารับนะคะเพราะว่า ได้จองที่โรงแรมไว้แล้วนะคะทุกอย่างคือทุกคนถ้าจะมาเหมือนพม่าแบบนี้เนาะเราจะไปเมืองใหญ่ๆ ไปแล้วจะไม่ยุ่งยากแบบนี้ก็โทรจองก่อนนะคะซึ่งเหมือน เครื่องบินบ้างแล้วก็ที่นอนบ้างแล้ว รถที่จะไปส่งเที่ยวบ้างแบบนี้ถ้าเราติดต่อไว้ก่อนแล้วแบบนี้แล้วก็เราจ่ายเงินเขาแล้วแบบนี้ก็ มันจะไม่ยุ่งไงเข้ามาก็คือได้เที่ยวเลยได้แบบว่าโทรหาเขาก็เขามารับเลยแบบนี้ก็ มันจะไม่ แบบ จะไม่แบบ อะ <laughs> โอเคไปดูกันค่ะว่าจะไปไหนพาไปไหนกันเนาะ วันนี้เราเอาของนะคะ วันนี้แบบว่าขึ้นเครื่องมาครั้งนี้แบบรู้สึกเหมือน <sighs> น้องไม่ได้กินข้าวอ่ะตั้งแต่เช้าอันนี้ออกมาแต่เช้ามันยังไม่ได้กินข้าวก็เลยรู้สึกวิววิวเหมือนจะออกทางเดิม แต่ก็พอได้อยู่ไม่ออกนะคะ เหมือนจะโอเค เขาก็จะเขียนป้ายไว้แบบนี้เลยเนาะเราใครมารับโอ้นี่ไง เห็นแล้วนะคะ ไปกันค่ะ นี่มีป้ายแบบนี้เรารับเนาะ มาห้องน้ำอันนี้มันไม่มีกระจกใสเลยเนาะแบบนี้อาบที่นี่เลยนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ แบบ พรีเมียมเหมือนปานกลางอะคือแบบไม่หรูหรามากแล้วก็ หรูกว่านี้ก็จะแพงกว่านี้นะคะอันนี้ราคาห้องเนี่ย 75,000 นะคะรวมกับน้องเหมยนอนด้วยก็
จริงอ่ะ
75,000 แหละจริงๆ 65,000 เนาะ
เหมือนเอง ผมเหมือนเอง
60,000 เอง60,000 เองนะคะก็เพิ่ม 15,000 เนาะเหมือนที่ย่างกุ้งเลยนะคะก็อันนี้ก็ราคาเท่ากับ100 ไม่ใช่ 1,200 1,100 ประมาณนั้นนะคะนี่มันก็เหมือนที่ย่างกุ้งหมดเลยเนาะเต็งหน่อย ที่จะแข็งกว่านิดนึง ที่ย่างกุ้งนุ่มกว่า อะไรเนี่ย ก่อนที่จะออกเดินทางเที่ยวนะคะเติมพลังก่อนนะคะ
อ่ะที่กลับมาพูดละ
ก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู บรรยากาศในเมือง แต่ด้วยเมี่ยวนะคะก็ไปดูกันไป โอ้รถแบบนั่งตุ๊กๆนะคะ
เหมือนอินเดียเลยอ่ะ
เหมือนอินเดียอีกแล้ว
เคยเห็นคลิปอันนั้นอ่ะคือเหมือนมาก
คลาสสิกมากเลยคือแบบว่า นั่งตุ๊กๆเที่ยวจะร้อยเมียวนะคะเมืองจันร้อยนะคะก็มาดูกันน้องจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวตลาด ที่จันร้อยนะคะก็คือ น้องไม่ได้พาเที่ยวตลาด เช้าที่ยังกุ้งเนาะก็อันนี้คือแบบว่า พลาดเลยจริงๆนะคะก็เลย
我专门就မြန်မာစစ်ကြီး
เอาใจทุกคนไปเที่ยวที่
မြန်မာ စစ်ကြီးနော် ဒါမြန်မာစစ်ကြီး
ตลาดตันร้อยดีกว่าเนาะมันจะเป็นเมืองเล็กๆเช่นเหมือน ยังไงอะท่าขี้เหล็กเชียงตุงประมาณนี้มันจะเป็นตลาดแบบนั้นนะคะมาดูกันว่าที่นี่เขาขายอะไรกันยังไงนะคะ เฮ้ยอันนี้ไปซังวะ เนี่ย
ไม่เดี๋ยว
ไปซังวะ
打板就
ตาอะไร เชียงมงไปซังวะ
อันนี้มา打了，有啥？没啥。
เอ๊ะกินอะไรมั้ย เนาะ
左
อ๋
左嘛เนาะ
อ จ่อมาล่ะอย่าเลย
左嘛ไม่ไหวด้วย
ไอ้โหลซาเลย
左三嘛为了三เลย
อ๋อนี่
โอ้มีข้อมูลด้วย
ไหน
กินได้เลยแต่พูดไปแล้วเดียว
นี่อ่ะ อ๋อโอเคแต่ ชิมไหมเอาแป๊บก่อนได้ไหม
เออกินกันกะเขาจะกินด้วยใช่ไหม
ลองชิมดู แซ่บใช่ไหม ชิมอ่ะ ไม่ใช่อีฉัน
กูจะกิน
กล้องฉันเอง มีแบ้แน่บาทได้ยาไหน เจ้าพยงยูอ่ะคืออะไรน้องไม่รู้นะ ก็
หมักแข้ง
หมักแพงอ๋อ อะไรหมักแพงก็เรียก
พักทองไง
พักทอง
ฟักทองอ่า
พักทองแล้วก็ถั่วนะคะถั่วนะคะก็จะใส่ด้วยกันนะคะมีเบ๊ก็นี่ ลองชิมดู
เฮ้ยอร่อยว่ะ แห้ง เฮ้ยแบบงงนะ
ท้องไหน หวานหวาน
ซื้อไปไหมโอ้ยกินที่โรงแรม
ข้างใน ไม่เอาไม่กิน
หรอ
มันจะเป็นแบบว่า ข้างนอกมันจะเป็นเหมือนข้าวซอยแห้งๆแล้วก็ข้างในจะเป็น กลิ่นมันจะแบบ กลิ่นนี่ บอกไม่ถูกอ่ะมันจะหวานๆอันนี้หวานๆมากเลย
ต้องออกลูก
นี่ หวานๆแล้วก็มันๆนะ รสชาติ ไม่นั่นอ่ะ อ๋อ เอออันเขาเรียกว่าอะไรนะของหวานอะ ของหวานก็คือของหวานน่ะเนาะ เอ้ยเขานั่งกินกันแบบนี้นะ อ๋อ น้ำใสเย็นกันอ๋อน้ำใส คนละซองอ่ะ ได้ไป หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะเหมือนข้าวฟืนอ่ะ เขาเอาข้าวฟืนทำเองนะ
อันนี้เลือกกันเนาะ
ข้าวฟืนใส่น้ำอ้อยประมาณนี้แหละ รสชาติประมาณนี้นะคะ ดีว่ะ ลูกอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ ไปดูมิวชาเลยจ้ะ ไปดูไม่ซ่าเลย
ขวาซ้ายเหรอ
ขวาซ่า อันนี้
ဘာလဲမသိ
ก็แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็น นี่คุณอะไรนะ หมากนะคะเขาขายแบบนี้เลย ในแค่หัน งับปี้งับปี้นะเนอะ เขาออกตั้งนี่ไหนบีมาเลย โอ้เขาขายกันแบบนี้เลยนะงับปี้อ่ะ <laughs> งับปี้ เออเนาะ เนาะเนอะ งับปี้อะจ้ะ
ဟုတ်တယ်တမီး
อ๋อ มาดูอ่ะ
မတူဘူးဆိုငပိတွေကတမီးနေရာထွက်တဲ့နေရာဒေတာလိုက်ပြီးတော့
โหมันถ้วยกันนะมันเหมือนช่างมันเนาะ
อันนี้ไม่เหรอ
မဲတယ်နေရာထွက်တဲ့နေရာဒေတာလိုက်ပြီးကွာ
มันเป็นที่ช่างออกมาจากจะหือ งับปี้นะ
ဒါကဒီကန်းခြေက
มันมีบ่อมานะ อ๋อ
နေရာဒေတာကွာလာတမီး
อ๋อ
ဧရာဝတီတိုင်းက
တဲရှိတဲ့နေရာဆူတယ်တဲမဲတဲ့နေရာဆိုမဲတယ်
ဧရာဝတီတိုင်းကငပိဒါဒီကမ်းခြေကငပိ
นี่ ยังไงอธิบายยังไง
ทำมาจากอะไรถามดิ
ทำมาจากอะไรถามสิ
အကောင်းဆုံး ဆိုစတာဦး
ตามไป
ปานในโลกเลย
မင်းကနမူနာမရှိ
อ๋อ
อ๋อ
ပြကျင်တာ
လူတက်တက်လေးတွေ
อ๋อกุ้งนะคะทำมาจากกุ้งนะ
မင်းကနမူနာမရှိဘူးပြကျင်တာ
อ๋อ
ငါးနဲ့လောက်တာတမျိုးရှိ
ငါးငပိမဟုတ်ဘူးဒါငါးငပိ
นี่มันจะต่างกันนะอันนี้จะออกแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดนิดนึงอันนี้จะเหมือนแบบ
နမူနာပြ စရာမရှိဘူးလို့သူ့ကိုနမူနာပြ
เรียบๆอ่ะ <laughs>
အခုပင်လယ်ကတမီးရပစ္စည်းက
အကောင်းစားကိုပြတာကြီး အကောင်းစား
อ๋อ
ပြထားတယ်မနမူနာမရှိဖြစ်နေတယ်လို့
ဟယ်လို
อ๋อ
ဒီဟာကိုလောက်တာလို့ပြအောင်နမူနာမရှိဖြစ်
တခြားကမှနေ
เอ๊ะดูดูไปเหรอ
အခု စားကငါ
အတူတူပဲ
ไปดูเมียวย่องไหนด่ะ
ဖုန်း လာပို့သွား တယ်
ပါတယ်
ไปดูเมียวย่องไหนด่ะ
တပိတ်တာကို12000တမီးလေး
ตะเบกตาตะต้องทองว่ะ
မရှိဆို လို့
เอ๊ะหาเสตะเบกตาเลยด่ะ
ကြည့် တာမရှိ လာကြည့်လာ ရတယ်
တပိတ်တာလည်း မဟုတ်ဘူးမ
อ๋อ
မမ လည်းလာကြည့်လာ
อันนี้แค่ก้อนหนึ่งเนี่ย
ဝီတော့ ကရားရလား ကရားရလားဘယ်ရလဲကရားရလား
ကြည့်လို့ ရတယ်နော်
มาเฮา อ่าใจตรงแซมบิเน่
ကျမ်းမြေဩကျမ်းမြေ
อ๋ออันนี้คือเป็น งะปิมัน
ရှမ်း ပြည်
ကျမ်းတော်က
จะต่างกันนะ ตาก็เจียดอ่ะ
ဟုတ် အဲ့ဒါလေငပိပဲအဲ့ဒါ ကြတော့အဲ့ဒါ
อามะ อ๋อ ไปหาปูก้องไหนด่ะนะ
ဒါအကောင်းဆုံး
อ๋ออันนี้จะอร่อย
အကောင်းဆုံးက ဒါတွေအကောင်းဆုံးပဲ
ဒါအကောင်းဆုံး
อืม
နေရာဒေ
เนาะ
ဟွာ
เฮ้ยเขาขายกันแบบนี้เลยนะคือเข้ามาก็เห็นเป็นแบบนี้ส่วนมากนะอันนี้ปลาแห้งเนาะ ซะส่วนมากนะคะ ก็จะเป็น
အဲ့လိုဆောင်းချတဲ့ဘူးကြီးကဘာမှဟာလေ
မကိုင်းနဲ့
ไก่ดี
ဘာ
ล่าสุด
ရဒီဟိုတစ်ရှူရှိတယ်ဒီ
ยากเลยยากเลย กะปิใจเลย
မကြိုက်တယ်လားမကြိုက်တယ်
နေလေ ဒီမှာ
ชอบกินกะปิ
နေလေမဆေးလို့
โอเค
ဟိုကျန်းညုံ
ลองชิมดูไหมความแตกต่างมันจะแตกต่างกันไหม
ဘူးမရဲရရမရှိလားဟို အကောင်းစား
ရှိ တယ်ထည့် ထားတယ်ထည့်ထားအကုန်ထည့်ဟုတ်
อาမ นี่ที่เฉีย
ထည့်
ညီကြည့်ရှင်နေတဲ့
ဒီဟာလည်းမြင်လို့ရတယ်ဒါအခုထည့်တိတ်နေတာ
ไม่หา
ချိုးနေတာပဲ
အဲ့ဒါကြတော့လေအဲ့ဒါ9000သမီး
อ๋อ
အဲ့ဒါကမ ကောင်းဘူးကောင်းတယ်
ဒီ
นี่ที่ชิโร่
မြေမြေမလေး ပြေ
ရေးကြည့် လို့ရတယ်
မြေ မြေ
อันนี้นะ
ရေခွက်
อันนี้จะแบบว่าเขาบอกว่าหวานนะคะ
ရေခွက်ကြီးကိုခလုတ်ခတ်ပလိုက်
อืม
ချိုးတယ်နော်
ချိုးရ သမီးရဲ့ဒီကောင်ကတဘာဝအချိုတဘာဝ
ชูเลย
လိမ်မရောက်မလေးလိမ်မရောက်အမှန်တိုင်းသာပြောအောင်
တဘာဝအချိုတတ်တယ်
อืม หวานหวาน
တဘာဝတဘာဝပင်လယ်ထဲကလာတဲ့တဘာဝအတိုင်း
သဘာဝမြင်သဘာဝမြင်မလေးမာရာကြီးမကြီးကြောက်ခက်တော့မာမကောင်းတယ်ဒီလာပစ္စည်းမှာလေ
อ่า
မာမကောင်း တိုင်း ကြည့်လို့မ ရ
ဟွာ နဲ့မလာ ဘူး သမီးရာသီချိန်နဲ့ရတာ
ไอ้หาไปอยู่ตรงไหน
ဘယ်
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเลย
3000ပဲ
เหมือนกันนะฉันเอาสีเขียว
ရပါ
မလေးဒါလေးစားကြည့်မ လေး
ဒါ အဲ့ဒါဘာ ယူဘာ
มันเหมือนกัน
မလေးဒါဖဲစားကြည့်
ဘာ ယူมาလဲ
มาดูบ่
ဒီဘောကစားကြည့်
ဘာယူมาလဲကြိုက် တာ
ဖဲမ လေးမြင်ဖဲဖဲတော့မရမလား
อะไรอย่างเลย
ပြောဘာလဲမဖြစ်စားပတ်စံပေးရတာမဟုတ်စား
ဘာယူมาလဲ
ချိုရမလားအေးဒါပိုကောင်းတယ်
သမီးကဘာ ယူมาလဲ
อยู่ไหมอาหาร
ကြိုက်တဘူးပဲယူมาလား
เอ๊ะแต่พูดไม่อยู่ ไม่หา
အဲ့ဒါ9000 5000
นี่จี้ก็อยาก อันนี้จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ อันนี้คือแบบว่าไม่มีแบบนี้ เขาบอกว่าอันนี้หวานกว่า อันนี้ถุงนี้ไม่ค่อยหวาน
အဲ့ဆိုင်ရောဘယ်ရောက်လဲအဲ့ဆိုင်ရော
你还有啥都比不
มันจะเค็มกว่านิดนึง
啦？ခင်ဦးပဲတော့ ပြီလား
เค็มกว่านิดนึง
ခင်ဦးပဲတော့ပြီလား
คิดอะไรอยู่เนี่ย
ငါ လည်းကို ရတယ်ခင်ဗျ
ชิมกะปิ ชิมกะปิคืองง
ဟုတ်လား
ต้องของนี่ นี่จะพามาดูอันนี้ คือน้องเห็นเมื่อกี้คือแบบว่ามันสวยมากเลยอะ นี่ จะเรียกว่ายังไงนะ เรียกว่า
นี่ลูกโป่งแล้ว
ขมเม่าขมเม่านะคะ ทางเราก็จะเรียกว่ากุ๊บ กุ๊บนะคะ นี่ ถ้าทางเราก็จะ ส่วนมากจะเห็นแบบนี้เนาะเขาจะใส่กันแบบนี้แต่ว่า <laughs> นี่ สวยสวย เอ๊
เขาทำมาจากอะไรรู้ไหม
เขาทำมาจากอะไรไม้ไง
นี่ ไม่ใช่ว่าข้างใน
โอ้
coffee อะไรพวกนี้ Coffee Mate ไงมัน
นี่
คือแบบคลาสสิกของหมู่บ้านนี่ไงถ้าสมมติว่าเราเอาแบบนี้ใช่ไหมเรากินเสร็จปุ๊บเราเอาไปทิ้ง
มันมี กินเสร็จเขาไม่ทิ้งนะนี่
อ่า
อันนี้เห็นไหมถุงอันนั้นน่ะถุงข้าวโพด ของไทยอันนี้ แบบนี้นะเขาไม่ทิ้งนะเก็บมาแบบอย่างนั้นเลย ใส่ไปเลย
สวยป่ะ
คนมันสวยอะค่ะ เป็นไง สวยไหม นี่สวยสวย อู้เออเออหาเล่า สวยงาม
ทำจากอะไรรู้ไหม
ไม่มีอ่ะอย่าดิ
ถุงขยะเว้ย ทำจากถุงขยะ
ฮะทำจากตะกอน
ဒီကောင်က ကြအထက်စက်ကူနဲ့
เออ
စက်ကူကတော့ ရေပုံပြဲ တော့ ဟိုကောင်က ကြတော့ဆက်လူရွက်
ဟုတ်တယ် ဟိုက ကလုံး နဲ့
นี่สวยอะเนาะ
အဲ့ အရွက်ကကြဘာမှဖြစ်ဘူး။
นี่ สวยมากอ่ะ ป่านได้โลกเลยเดี๋ยว อย่าดิ
ขายไหม
โป๊กตี้อ่ะ
မဟုတ်ထားလား
แทนเบี่ยงแทนอะไร
แคนบิน
นี่
แคนย่อยแคนย่อยเหรอแคนย่อยเป็นช่างตัวช่าง
สงสารเนี่ย
ตัวน้ำตาลเหรอ ต้นตาลเหรอ เขาตัวเอาใบมันทำอ่ะอันเนี้ย คิดว่าไม้ไม่ใช่ นี่ก็ได้สองอย่างนะคะที่แบบว่าแปลกหูแปลกตาไม่เคยเห็นแล้วมันสวยงามมากๆซื้อไปฝากทางแม่ที่เชียงตุง <laughs> ไม่ตัวเองจะใช้มากกว่าเนี้ยมันสวยนะนี่เห็นไหมคืออันนี้แค่500จานแล้วเขาจะทำนานมากเลยนะน้องว่านะยากด้วย
หนึ่งชั่วโมงอ่ะ
1 ชั่วโมงแต่ว่า 500 จานทุกคนดูสิมันรู้สึกแบบว่าถูกมากเลยนะทำยากขนาดนี้500จานละ10
ชั่วโมงกว่าๆแบบเนี้ย
บาทอะทุกคน ถ้าเป็นทุกคนจะขายไหม แต่ว่าที่นี่มันก็แบบมันถ้าเป็นในย่างกุ้งอะอะไรอะไรก็แพงนะคะ แต่ถ้าแบบชนบทแบบนี้หรือว่าเมืองเล็ก ๆ แบบนี้ก็แบบถูกเนาะ เออก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าอเมตยานะคะ เหมือนเราได้มาที่นี่แล้วประมาณเนี้ยเนาะเราก็ซื้อไปไว้นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ เมืองนี้เองนะคะ ที่เขาทำอันนี้สองอย่างนี้ทุกอย่างหมวกแบบเนี้ย เขาทำที่เมืองนี้เองนะคะ ถามพี่เขาเนาะ
มีแค่ประเทศเมืองนี้เอง
มีแค่เมียวนี้เมืองนี้นะคะก็
เมียว ที่ทำแบบนี้
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พาเที่ยวเด่นด้วยเมียวนะคะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลุยที่ไหนต่อก็ติดตาม
ไปลุยกัน
รับชมนะคะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้นักด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then.